<laughs> ย่าถอดแบบจากผม <laughs> โอ้ย คุณป้าออนยังอยู่นี่บ่ป้าออน ว่าซะเลย ยังอยู่ไหมจ๊ะ ขายของบ่จ้า เออ เนาะ ถ้า <laughs> เจ้าเอาอัน FC นั่นไปทักข่อยเด้อคุณ แหม ทำไมไม่เอา <laughs> ช่องอื่นไป <laughs> ข่อยไปหัว โอ้ย อันมาทักเขาก็เอา FC เพิ่นมาเนาะ ข่อยก็เลยหัวซะดอก คันข่อยพูดข่อยก็สิผิดกฎอีก ข่อยบ่พูดเด้ เจ้าช่องนั่นไปทักข่อย บ่แม่นอันช่องคนหล่อเด้ ตั้งชื่อแปลกๆ ที่แรกบ้านคุณเกิ่งคุณเหมียวก็ตั้งแบบคุณนั่นล่ะ ตั้ง เขาเรียกคำไม่สุภาพเนาะ ข่อยก็บ่ชอบเด้ คำนั้น ข่อยก็เปลี่ยนเป็นคุณเกิ่ง ฟังอยู่เด้อจ้า ป้าออน เนี่ย คุณหนอนน้อยเนี่ย คนหล่อเนี่ย คุณธเนศ ชื่อหนอนน้อยเด้อ นี่คุณหนอนน้อย ตัวจริงล่ะค่ะ หล่อส่ำใดเบิ่งเอาเด้อ บ้านเพิ่น สวัสดีครับ คุณปอง น้องเอฟ น้องเอฟเพิ่งทักทายเด้อค่ะเด้อ ทักทายเพื่อนๆ นะครับ น้องเอฟ เนี่ย น้องเอฟฝากเนื้อฝากตัวกับคุณธเนศนะ คุณธเนศคนหล่อ FC เยอะ พูดก็เก่ง ช่วยเพื่อนก็เก่งค่ะ เนาะ ที่ทำนี่บ่แม่นหยังเด้คุณเพื่อนขา ที่ทำเนี่ย ดู ได้มาจากเพื่อนเนาะค่ะเนาะ เปิด เอา คุณกะหัดทำบา คุณอยากได้เนาะ อยากได้หรือเปล่า คุณก็ทำเป็น คุณเก่งอยู่แล้ว คุณก็ทำสิคะคนหล่อ จะไปหาเลาะหม่องหั้นหม่องนี้แหม ตั้งใจเอาสันตัว ได้แล้ว เห็นบ่ พลาดมาก็ได้ไปทำใหม่ เอาใหม่เด้อบัดนี้ ข้อยสิรอเบิ่งผลงานเจ้า เจ้าสำเร็จ เอาใหม่ทำใหม่ เนาะ แม่นค่ะ แม่น แม่น โอ้ ว่าจั่งใดเนาะ กราบนมัสการนะคะ พระอาจารย์สันเพญบ่ค่ะ <laughs> ย่า พระอาจารย์เพิ่นย้านข่อยทวง กดแล้วจ้า ว่าซั่น พระอาจารย์ฉันเพลเลยค่ะ บ่สะดวกลงมาก็บ่เป็นหยัง คุยกับคนหล่อก็ได้ คนหล่อเพิ่นมาเยี่ยมบ้านวันนี้ หมู่บ้านแม่นคนหล่อจิโปม วันนี้เป็นคนหล่อธเนศพลนะคะ ไม่ใช่แมนมณีวรรณ และก็ไม่ใช่สายล่อฟ้าด้วย สายล่อฟ้าเขาบ่เคยเห็นหน้าดอก แต่เขาเป็นครูจั่งใด คือว่าหนอนน้อยเข้ามา <laughs> กราบนมัสการครับพระอาจารย์ พระอาจารย์ฉันข้าวครับ น้องเอฟ อาจารย์บ่สะดวกครับ อาจารย์สันเขาครับ ฉันเพลไหมคะคุณเพื่อน ฉันเพล พระฉันเพลนะคะ เพิ่งเข้าได้ครับ ครับผม ที่ทำนี่บ่หยังดอกเนาะ ไปจักนาทีแล้วคะคุณเพื่อน 17 นาที ย่าต๋อมสวัสดีครับ คุณธเนศพล ทำงานอยู่บ่จ๊ะ ทำงานประจำอยู่บ่คุณเพื่อน คุณทำงานประจำหรือเปล่า หรือว่าคุณทำไร่ทำนาเหมือนพวกเรา ถ้าทำงานประจำก็ขับรถผ่านก็มาแวะเด้อ เอาข้าวบ้านเจ้ามาให้ข่อยกินนำแหน่ จะแซ่บส่ำใด เออ แม่น เอาแนวข้าวมา เออ ใช่ๆ เอาพันธุ์ข้าวปลูกมาฝาก ข่อยขอเจ้าเด้อ บ่แม่นให้เจ้ามาขอข่อย มาผ่านมา มาฝากนำเด้อจักถุง มาไว้เท้าแนวไหมคะ สวัสดีครับ คุณธเนศพลครับ บ่แม่นเพิ่นไปแล้วบ่ เพิ่นรำคาญอันนี้ เพื่อนข่อยเพิ่นเป็นคนรำคาญเป็นค่ะ ประมาณนี้ น้องเอฟทักก็บ่ตอบเด้อเพื่อน เห็นไหม เห็นแล้ว เห็นคอมเมนต์แล้ว ย่าทักแล้วเด้อเอฟ ว่าซั่น แม่นเนาะ ย่าต๋อมทักแล้วนะครับ คุณธเนศพลสงสัยทำงาน น้องเอฟเพิ่นเป็นคนจังซี่ล่ะ งานเพิ่นหลายค่ะ ขนาดเพิ่นไลฟ์สดเองเพิ่นยังทำงานแหม เฮาทักจนเฮาเมื่อยเพิ่นจั่งย่างมาเบิ่ง คันเฮาสิหนีเพิ่นพะวอหน้ามาใส่จอให้เฮาเห็นโลด แม่นบ่คะคุณย่า คุณธเนศพล บ่จ้า คือหนอนน่ะ แม่นค่ะ